สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับทางช่อง ซึ่งวันนี้ทางช่องก็จะนำสูตรเคล็ดลับดีๆสำหรับการลดน้ำหนักมาฝากคุณสาวๆอีกเช่นเคยค่ะ ก่อนที่ท่านจะรับชมฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์และที่สำคัญอย่าลืมสั่นกระดิ่งให้กับทางช่องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยค่ะ เรามาชมสูตรเคล็ดลับดีสำหรับการลดน้ำหนักแบบถาวรกันเลยดีกว่าค่ะ ซึ่งวันนี้พระเอกของเรื่องก็คือน้ำแอปเปิลไซเดอร์ค่ะ ซึ่งเราจะใช้ลดน้ำหนักแบบถาวร ลดไขมันในส่วนเกิน ลดหน้าท้องของเราค่ะ ซึ่งตัวช่วยก็จะมีน้ำมะนาว แล้วก็น้ำส้มค่ะ ซึ่งน้ำส้มธรรมชาติค่ะ ส้มก็จะมีคุณประโยชน์หลายอย่างค่ะ ซึ่งเป็นตัวช่วยในการเผาผลาญไขมันสำหรับส่วนผสมของน้ำแอปเปิลไซเดอร์ค่ะ ซึ่งน้ำแอปเปิลไซเดอร์จะช่วยลดพุงขจัดไขมันส่วนเกิน ออกจากร่างกายของเราค่ะ ซึ่งน้ำแอปเปิลไซเดอร์นี่ก็จะช่วยชะลอความแก่ บรรเทาบรรเทาอาการเป็นโรคเบาหวานได้ด้วยค่ะนี่ค่ะน้ำแอปเปิลไซเดอร์หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปหรือที่เซเว่นก็มีนะคะ เรามาดูส่วนผสมกันดีกว่าค่ะว่าจะมีอะไรบ้าง ก็ใช้น้ำแอปเปิลไซเดอร์สองช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำมะนาวหนึ่งช้อนชา น้ำส้ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากผลส้มค่ะหนึ่งช้อนชา แล้วก็น้ำสะอาดครึ่งแก้วค่ะ คือส่วนผสมของสูตร ลดความอ้วนแบบถาวรค่ะ ซึ่งสูตรนี้ก็จะช่วยลดน้ำหนักเผาผลาญไขมันค่ะ หรือว่าจะดื่มน้ำแอปเปิลไซเดอร์เปล่าๆผสมน้ำสองช้อนโต๊ะแล้วก็ผสมน้ำหนึ่งแก้ว ก็จะช่วยในการลดน้ำหนักได้ด้วยค่ะซึ่งน้ำแอปเปิลไซเดอร์เนี่ยก็จะช่วยเผาผลาญไขมัน ดูดซับน้ำตาลและไขมันไม่ให้ดูดซึมเข้าสู่ร่างกาย จึงมีส่วนช่วยในการลดน้ำหนัก และเขายังมีวิตามินแร่ธาตุ ส่งผลให้การเผาผลาญไขมันคาร์โบไฮเดรตและโปรตีนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยทำให้พุงยุบได้ด้วยค่ะ ซึ่งคุณประโยชน์ของน้ำแอปเปิลไซเดอร์เนี่ยก็จะช่วยชะลอความแก่ ซึ่งเขามีกรดประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ มีส่วนประกอบของธาตุโพแทสเซียมสูง ซึ่งมีคุณสมบัติในการแบ่งเซลล์ของร่างกาย ทำให้ร่างกายซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้รวดเร็วและชะลอความแก่ของเซลล์ดังนั้น จึงช่วยชะลอความชราของคุณสาวๆได้แถมยังลดอาการผมร่วงและผมหงอกได้อีกด้วยค่ะ สำหรับน้ำแอปเปิลไซเดอร์เนี่ยค่ะ ซึ่งมีสรรพคุณมากมายค่ะ ซึ่งอีกหนึ่งอย่างก็คือดีท็อกซ์และขับของเสียออกจากลำไส้ของเราได้ด้วยค่ะ ซึ่งน้ำแอปเปิลไซเดอร์ของเราเนี่ย มีคุณสมบัติเป็นยาปฏิชีวนะช่วยยาเป็นยาฆ่าเชื้อโรคและทำลายแบคทีเรียตัวร้ายได้ด้วยค่ะ เขาก็จะช่วยดีท็อกซ์ช่วยทำความสะอาดระบบทางเดินอาหาร โดยเฉพาะขับสารพิษออกจากตับ เนื่องจากในแอปเปิลไซเดอร์มีกรดมาลิกและกรดทาทาริก ซึ่งช่วยในการกระบวนย่อยโปรตีนและไขมันทำงานได้ดีส่งผลให้มีสุขภาพดียิ่งขึ้นค่ะ สำหรับน้ำแอปเปิลไซเดอร์ และเขาก็จะช่วยย่อยอาหารค่ะ ถ้าเราดื่มน้ำแอปเปิลไซเดอร์ผสมน้ำเปล่าเป็นประจำก็จะช่วยในระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้น ฟื้นฟูสุขภาพในช่องท้อง แก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อ ช่วยทำให้ลำไส้บีบตัวได้ดีขึ้น ป้องกันอาการอาหารไม่ย่อย โดยให้ทานก่อนรับประทานอาหารมื้อหนักๆ เช่น อาหารที่มีเนื้อสัตว์ที่ย่อยยาก อย่างเช่นสเต็ก พวกบุฟเฟ่ต่างๆ เขาก็จะช่วยย่อยได้ดีค่ะ และเขาก็จะยังช่วยบรรเทาโรคอาการเบาหวานได้ด้วยค่ะ ช่วยระดับไอช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ส่งผลดีต่อสุขภาพผู้ป่วยเบาหวานได้ด้วยค่ะ ซึ่งทานน้ำแอปเปิลไซเดอร์ สองช้อนโต๊ะผสมน้ำสะอาด ก็จะช่วยระดไอลดระดับน้ำตาลในเลือด ก่อนเวลาอาหารเช้าได้ สี่ถึงหกเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะค่ะ เนี่ยค่ะ สูตรนี้สำหรับการลดน้ำหนักแบบถาวร น้ำแอปเปิลไซเดอร์ ผสมน้ำมะนาวนิดๆ และน้ำส้ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จะช่วยลดน้ำหนักได้อย่างถาวรค่ะ ลองทำดูนะคะ สูตรนี้ไม่ยากค่ะ เพียงคุณมีน้ำแอปเปิลไซเดอร์ ซึ่งหาซื้อได้ตามเซเว่นและก็ห้างสรรพสินค้าทั่วไปค่ะ ทำง่ายๆ ดื่มตอนท้องว่างตอนเช้าก่อนรับประทานอาหาร สามสิบ นาทีค่ะ คุณก็จะได้ลดน้ำหนัก ลดหน้าท้อง ลดไขมันแบบถาวร ไม่กลับมาอ้วนอีกเลยค่ะ ซึ่งสูตรนี้ก็เป็นสูตรแชร์บอกต่อ ซึ่งทางช่องนำมาฝากคุณสาวๆอีกเช่นเคยค่ะ ชอบยังไงก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ พบกันใหม่กับสูตรสาระดีๆเกี่ยวกับการลดน้ำหนักในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ